ไม้ใหญ่ร่มใบหนา แผ่สาขาให้ร่มเงา เหล่าสัตว์ช่วยบรรเทาแดดร้อนเผาได้พึ่งพา เหมือนชาติศาสน์กษัตริย์ ช่วยกำจัดความโทสา หล่อรวมชาวประชาช่วยยึดเหนี่ยวศูนย์รวมใจ เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวพสุดาหากะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสจากกอรมนจังหวัดนครนายก ได้มาถ่ายทอดการกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเยาวชนรักสถาบัน จากบทประพันธ์ข้างต้นบรรยายถึงต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ให้ที่พักอาศัย ให้ธัญญาหาร และเป็นบ่อเกิดความรักความสามัคคี ทุกท่านคะ ทราบหรือไม่ว่าร่มไม้ใหญ่ที่อาศัย ต้องอาศัยระยะเวลา ดิน น้ำที่อุดมสมบูรณ์ และแสงแดดที่เหมาะสมในการเจริญเติบโต หากต้นกล้าได้รับการดูแลรักษาตามธรรมชาติ คือดินที่อุดมสมบูรณ์ น้ำที่ดี แสงแดดที่เหมาะสม และระยะเวลาที่เหมาะสมในการเจริญเติบโต เชื่อได้เลยค่ะ ว่าต้นกล้าต้นนั้นจะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายในวันนี้ ต้นไม้ต้นนี้ก็เปรียบเสมือนดั่งประเทศของพวกเราที่มอบที่พักอาศัยให้ธัญญาหาร แก่พวกเราทุกคนประชาชน ต้นไม้ต้นนี้ต้องเปรียบเสมือนดิน ดินเปรียบเสมือนชาติ น้ำเปรียบได้ดั่งพระมหากษัตริย์ ตั้งตระหง่านยืนหยัดสู้แดดลมฝน อย่างรากลึกมั่นคง และแผ่กิ่งก้านสาขาให้พวกเราทุกคน ต้นไม้ต้นนี้คือที่พักอาศัยของพวกเรา นั่นคือประชาชน พวกเราได้อาศัยอยู่ในต้นไม้ต้นนี้ที่มีชื่อว่าประเทศไทย พวกเรานั้นเกิดไม่ทันได้เห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ต้นนี้ กว่าลำต้นจะใหญ่ กว่ารากจะยึดติดกับดินได้มั่นคง ต้องผ่านมรสุมเรื่องราวอะไรมามาก พวกเราไม่รู้เลยค่ะ ว่าต้นไม้ต้นนี้ต้องผ่านเรื่องราวน่าเศร้ามามากแค่ไหน เมื่อเวลาเนิ่นนานเท่าไร ต้นไม้ต้นนี้ก็ยังดูดซับแร่ธาตุจากดิน น้ำ และสังเคราะห์แสงจากดวงอาทิตย์อยู่เสมอ เมื่อเราเปรียบดิน น้ำ และแสงอาทิตย์เข้ากับสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันที่ให้ความมั่นคงแก่ประเทศ เมื่อต้นไม้ต้นนี้เติบใหญ่ ก็จะเป็นดั่งร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่พวกเรา ถ้าพวกเราขาดการรักษา ขาดความเคารพ หรือไม่เล็งเห็นผลถึงความสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ก็เปรียบกับว่าเรานั้นกำลังละเลยหรือลดความสำคัญของต้นไม้ต้นนี้ลง เมื่อถึงเวลานั้นแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ก็จะตายลงอย่างช้าๆ เริ่มจากใบที่ร่วงหล่น ลำต้นที่แห้งและแข็งกระด้าง จากนั้นรากก็ไม่สามารถยึดติดอยู่บนพื้นดินได้อีกต่อไป เมื่อถึงเวลานั้นแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ เมื่อถึงเวลานั้นแล้ว ถึงดินจะอุดมสมบูรณ์มากแค่ไหน น้ำจะดีมากเพียงใด แสงแดดจะเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตมากแค่ไหน ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับต้นไม้ต้นนี้อีกต่อไป ทุกท่านคะ อยากเห็นต้นไม้ที่แห้งตาย หรือต้นไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ถ้าหากทุกท่านอยากเห็นต้นไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ก็ขอให้พวกเราทุกคนบำรุงรักษาดิน น้ำ และแสงอาทิตย์ ให้พวกเรารักในดิน ภักดีต่อน้ำ และเทิดทูนแสงอาทิตย์ และโอบกอดต้นไม้ต้นนี้เอาไว้ เป็นที่พักรักษา เป็นต้นไม้ที่มอบความสุขให้แก่เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย จากนี้และตลอดไป ขอบคุณค่ะ
เก่งมากๆเลยนะ